3 2 1ไปครับผม เอาแล้ว โอ้ รถโคตรไว20 วิผ่านครับผม ไป เกือบครึ่งแล้ว โคตรไวโคตรดุ40 วิ ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ย1 นาทีไปครึ่ง ไม่ถึงหนึ่งเลย สุดยอด
ไวจัด1 นาทีครับผมกดใครมาเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เหลือนิดเดียวแล้ว ไข่ดาวเต็มใบนาที20ไม่เอาสิขอก่อน3 1 นาที 40ครับผม จะหมดแล้ว เคลียร์ไข่ดาว เหลืออีกไม่กี่คำ2 นาทีครับผม เคลียร์เสร็จเคลียร์เสร็จ นี่กินเรือ
จริงๆนะแบบนี้พี่ก็ถือว่าหมดแล้วมั้ง
มันหมดแล้วแหละ
หมดแล้วแหละ
โอ้ยลีลาลีลา เอาพี่เท่รอแล้ว อาปากหมดไปแล้ว
แค่เพียงเท่านี้นะครับ FC
กินฟรี
FC ก็ได้กินฟรี199 บาท
โคตรสุด
ง่ายๆแบบนี้เลย นะฮะเนี่ยดูผมเป็นตัวอย่างนะเขาให้เวลา15 นาทีนะ
เรากินไป
แต่อันนี้ผมกินไปทั้งหมด2 นาที
28 วิ
2 นาที 28 วิ easy ครับน้องๆ
ทำไมลีลาที่2 นาทีซ้ำ
ไม่ไอ้เศษมันก็แบบบางทีมันเคลียร์ยากไง
อ่ะฮะ